สวัสดีครับ วันนี้ลองมาดูตัวนับรอบ ยี่ห้อ HaFIHa รุ่น JDM11-6H counter นะครับ ก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ตัวจับวัตถุนะครับ E3F-DS30C4 Proxy Switch นะครับ จะเป็น 3 ขาชนิด NPN นะฮะ ก็จะให้มาด้วย ก็มาดูครับการทำงานเขา อันนี้ผมต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ด้านหลังนี้จะเป็นไดอะแกรมของเขา อันนี้ผมสั่งซื้อมาเป็น 220 โวลต์นะครับ นี่ครับตัว 220 โวลต์นะครับ ก็ ขาที่จะต่อเนี่ย มันจะมีอยู่5ขานะครับ5ขา ตัวนี้เป็น proxy ที่ให้มาด้วยเป็นตัวจับวัตถุนะครับ ก็ระยะประมาณ 80 เซนนะที่เขาบอกความเข้มของมัน 80 เซนขึ้นอยู่กับ แรงดันที่จ่ายให้กับตัว proxy ด้วยนะครับ เรามาดูด้านหลัง ของไดแกรมตัวนี้เป็นวงจรเป็นภาษาจีนอ่านยากนะครับ ก็อันนี้เป็นตัว proxy ก็เบื้องต้นเลยนะครับ มันจะมีจุดอยู่ด้านหลัง ขั้วต่อนะครับ5ขั้วนะครับ อันนี้ไล่ตามตำแหน่งนี้ไปเลยเนาะ ครับ ไล่จาก ตัวนี้นะครับ ก็คู่นี้ ขวามือจะเป็นไฟเข้านะครับ อันนี้เราซื้อมาเป็น 220 โวลต์ เราเอาไฟ 220 เนี่ย เข้าด้านนี้ เป็นด้านไฟเลี้ยงของ ตัว counter นะ ตัวนับ ตัวนี้ ก็ จะเป็น 9 ครับ เป็น 9 ส่วนตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นด้าน output ก็หมายถึงว่า output ของ ตัวไอเซนเซอร์นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นโวลต์ ที่มาเลี้ยงตัว proxy ตัวเซนเซอร์ อันนี้คือ ด้านหลังมันเนาะ ครับ เป็นอย่างนี้ครับ 9 output โวลต์แล้วก็ไฟเข้า 220 อันนี้มาดูนะครับว่า ตัวนี้เป็น proxy นะครับ proxy ก็จะมี 3 ขานะครับ แล้วก็มี 3 สี ตัวนี้เป็นสีน้ำเงิน มีสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงิน เส้นที่2นะครับ ก็ สี ตัวนี้นะครับ เป็น <coughs> สีดำนะครับ อีกเส้นหนึ่งเป็นสี น้ำตาล ซึ่งสีน้ำตาลเนี่ยมันก็จะต่อ ขานี้นะครับ ขาด้าน V out ก็คือขากลางคือขาที่3สีดำและสีน้ำเงินต่อเป็นกาวลักษณะนี้นะครับ3ขามีกาวมี output แล้วก็มีไฟนะครับ2ขาขวามือก็คือไฟเข้า220 โวลต์นะครับ220 โวลต์นี้แล้วแต่เราสั่งนะครับว่าจะเป็นชนิดไหนนะครับอันนี้เรามาดูหลังจากที่เราต่อเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดไฟเข้าอันนี้ proxy นะ เดี๋ยวเรามาลองเทสนะครับอันนี้ผมต่อเรียบร้อยนะครับ ก็ เปิด อันนี้เปิดไฟเข้าแล้วนะครับ จริงๆแล้วมันต้องเป็นศูนย์เมื่อสักครู่เนี่ยผมลองเทสก่อนหน้านี้ นี่เรามาดูนะครับอันนี้เซ็นเซอร์นะครับตรวจจับวัตถุ ขึ้น อันนี้15นะครับนี่คือเป็นปุ่ม reset ครับเราลอง reset แล้วนะครับตอนนี้เราลองมา test ดูว่า มันจับวัตถุได้ไวขนาดไหนอันนี้ห่างประมาณ10 เซน 20โดยประมาณนะครับ1ฟุตครับ อันนี้มันยังขึ้นสัญญาณอยู่นี่ครับ6 17 18 19โอเคนะครับ reset นะครับ นี่คือปุ่ม reset ของเรา คือตามจำนวนที่เราต้องการก็สามารถ reset ได้ ตามขณะนั้นเลยนะฮะ ก็สามารถวัดได้จำนวน 999,999 ชิ้นนะครับเหลืออีก1ชิ้นครบ1ล้าน อันนี้เราลองปิดไฟเมื่อสักครู่ ที่12นะครับ อันนี้สมมุติไฟดับ ก็เปิดไฟใหม่ก็จะเป็น12อันนี้ผมไปโดนเป็น14นะครับมันจะมี memory ถึงจะไฟจะดับแต่ว่าตัวเลขก็ยังโชว์อยู่อันนี้ผมลองให้ดูใหม่นะครับ21 22ครับ ลองที่24 25นะครับ เดี๋ยวเราลองดับไฟดูนะครับแล้วเปิดใหม่ ค่ามันก็จะค้างอยู่ที่เท่านี้นะครับอันนี้ดับครับที่26นะครับ ลองเปิดมาปุ๊บ ครับ ก็จะมี memory ในตัวนะครับ ก็ใช้งานง่ายนะครับ ครับใช้งานง่ายนะครับ ก็เพียงแต่ว่าต่อวงจรให้ถูกนะครับ ก็สามารถนำไปใช้งานได้แล้วครับ ครับผมก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับ